สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มุกสแกมเมอร์ที่เราจะนำเสนอเนี่ย เป็นสแกมเมอร์สายเปย์ค่ะ ตามตื้อจะโอนเงินมาให้สร้างร้าน เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตให้นะคะ ถ้าดูจากข้อความที่ส่งมาแล้วเนี่ย คนอะไรน่ารักจังเลยค่ะ ตามตื้อจะโอนเงินมาให้นั่นแหละนะคะ โดยที่ไม่สนใจว่าเราเคยเจอหน้ากันไหม ลองดูตัวอย่างของคนที่เจอสแกมเมอร์มุกนี้นะคะนะตามรายละเอียดนี้เลยค่ะ ให้ทุกคนจำไว้อย่างเดียวนะคะ ว่าของฟรีไม่มีในโลกค่ะ โอเคจ้ะถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถที่จะฝากข้อความไว้ได้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอแต่คนดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย